ปีชวดหรือปีหนูค่ะดวงชะตาของคนปีนี้นะคะในช่วงปี 2565 เนี่ยถือว่าเป็นปีทองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาการเงินเลยทีเดียวค่ะเพราะจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือได้มีช่องทางโอกาสในการทำมาค้าขายหรือเป็นช่องทางเกี่ยวกับการที่เรามีรายรับมากขึ้นนะคะซึ่งใครที่มีการวางแผนหรือลงทุนไว้ในช่วงปี 2564 เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือความประสบความสำเร็จนะคะจากสิ่งที่คุณเนี่ยเคยลงทุนหรือวางแผนเอาไว้ค่ะซึ่งส่วนนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาการงานค่ะที่จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนและจะต้องพัฒนามากขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะที่จะมีดวงชะตาของการแข่งขันเข้ามาด้วยนะคะซึ่งใครที่ ทำงานอยู่องค์กรหรือข้าราชการนะคะหรืองานบริษัทเนี่ยก็จะมีลักษณะของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ามีการควบคุมคนมากขึ้นค่ะและใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ขยับขยายมากขึ้นการแข่งขันก็จะมีเกณฑ์ที่สูงขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะยังจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับช่วงท้องและบริเวณสายตาพอสมควรนะคะซึ่งช่วงท้องเนี่ยอาจจะต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะและการออกกำลังกายสักนิดนึงค่ะเพื่อปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เกี่ยวกับสายตานะคะอาจจะต้องดูแลเพราะว่าคนปีนี้ในช่วงปีหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากๆนะคะอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงหาเวลาผ่อนคลายบ้างนะคะและเสริมดวงชะตาด้วยการทำทานเกี่ยวกับสัตว์ส่วนนี้จะช่วยเปิดเกี่ยวกับดวงชะตาคนเมตตาคนอุปถัมภ์คนที่สนับสนุนเราเข้ามาค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะเน้นการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานเป็นหลักและขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะคะ แนะนำให้ขอพรจากเทพเจ้าไต่เสียฮุกโจ้ค่ะหรือองค์เฮ่งเจียนั่นเองนะคะซึ่งท่านก็จะช่วยในเรื่องของการเงินการงานหรือความประสบผลสำเร็จอยู่แล้วนะคะ